Booster การ์ดเขียวแสดงผลเฉพาะฟอร์ม เอ บี เท่านั้นนะครับ สูงสุดเดอร์บอยตันที่ ร้อยหนึ่ง ต้องเป็นฟอร์ม A เท่านั้น แต่ถ้าสัปดาห์ต่อไปอ่ะ B อาจจะลดลงมาเหลือร้อยนะ หรือว่าถ้าเป็นฟอร์ม C ก็อาจจะลดลงมาเหลือ เก้าสิบเก้า นะครับ ประมาณนี้ มาเดอร์บอยจงมา โอ้ มาแล้ว แบบนี้มา แบบนี้มาแน่ โอ้เขียวๆแบบนี้มาแน่ ห้าดาว ฟุบพรีเมียร์ลีก CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับทุกคน คลิปนี้ผมพาทุกคนมาตามล่าหาเดอร์บอยครับ เป็นไงบ้าง หมดกระเป๋ากี่ทอง <laughs> มาตั้งแต่เมื่อวานผมยังไม่มีเวลาได้เปิดครับ เมื่อคืนเพิ่งไปเก็บรางวัลเปิดฟรีมา น้องๆคนที่เข้ามาเล่นคลิปอ๋อไม่ใช่ <laughs> คนน้องๆคนที่เข้ามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าอีเวนต์ตรงนี้เขารับฟรีกันตรงไหน แล้วก็ไปเล่นเก็บรางวัลกันตรงไหนก็อยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ e-match ครับ เสร็จแล้วไปเล่นที่รูป เอ ซี มิลาน จากนั้นก็เข้าไปที่ตุรกีครับ นี่เลย แพ็คนี้เลยครับ ตรงนี้เล่นให้ครบ สามพัน แต้มก็จะได้เปิดฟรีแพ็ค Player of the Week หนึ่งครั้ง สามพัน แต้มก็ใช้นักเตะในลีกตุรกีครับ ลีกนี้เลย ลีกนี้เลยครับ ทีมไหนก็ได้ ถ้าไม่มีก็ไปซื้อตัว standard ที่ราคาถูกๆมามาเล่นก็ได้นะครับ แล้วตั้งโบนัส ตั้งค่าความยากของการเล่นกับบอทครบ สามพัน แต้ม ผมเล่น สาม นัด <laughs> ซื้อตัว standard ของตุรกีมาเล่น สาม นัด โอเค ตอนนี้ผมมีอยู่ร้อยสี่ร้อยทองอะ มีร้อยทอง แพ็คนี้เป้าหมายของเราหนึ่งเดียวคือ The Boy ครับ The Boy ตันร้อยหนึ่งทุกคนขอดูหน่อย ร่างนี้อายุ สามสิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ The Boy ถนัดเท้าขวา แน่นอนครับ playstyle Creative Playmaker จริงๆแล้วอยากให้เป็นแบบ Hole Player เนาะแต่ไม่เป็นไรครับ Creative Playmaker ก็ได้ Creative Playmaker แสดงผลในตำแหน่ง ซี เอฟ Creative Playmaker แสดงผลในตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ปีกซ้ายขวานะครับ แต่ถ้าจะไปเล่นตำแหน่งอื่นก็อาจจะเป็น Off Style นะ ถ้าจะไปเล่นหน้าต่ำก็จะอาจจะเป็น Off Style ครับ เอส เอส ผมไม่แน่ใจว่าแสดงผลหรือเปล่า แล้วอีกตัวหนึ่งก็น่าสนใจครับวินิซิอุสจูเนียร์โอ้โหสองตัวนี้ วินิซิอุสจูเนียร์ถ้า boost code ใครที่ซื้อแพ็คโค้ดไว้ก็ ตันที่หนึ่งร้อยหนึ่งจ้ะโอ้โหสุดยอดครับ ร่างนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีหู้อย่างจี๊ด สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดไม่ใช่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกถนัดเท้าขวา มาใน playstyle Goal Poacher ครับปู้แสดงผลในตำแหน่ง ซี เอฟ เท่านั้นถ้าจับไปเล่นปีกก็จะเป็น Off Style นะตำแหน่งเดิมๆของวินิซิอุส เป็นปีกซ้าย แต่ช่วงหลังๆก็ถูกจับไปเล่นหน้าเป้าบ่อยนะครับก็ร่างนี้ก็เลยมาใน playstyle Goal Poacher นะ โอ้ค่าพลัง เลี้ยงบอลครับจบสกอร์ครับ ความไวเป็นจุดเด่นของเขาครับคล่องตัว สองตัวนี้เท่านั้น อย่าลืมนะทุกคน booster การ์ดเขียวแสดงผลเฉพาะฟอร์ม เอ บี เท่านั้นนะครับ สูงสุดเดอร์บอยตันที่หนึ่งร้อยเอ็ดต้องเป็นฟอร์ม A เท่านั้นแต่ถ้าสัปดาห์ต่อไปอ่ะ ตันที่ B อาจจะลดลงมาเหลือร้อยนะ หรือว่าถ้าเป็นฟอร์ม C ก็อาจจะลดลงมาเหลือเก้าสิบเก้านะครับประมาณนี้ เผื่อน้องๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ ถ้าฟอร์มเดอร์บอยเปลี่ยนไปอ่ะ booster ก็จะไม่ทำงานนะครับ โอเคเงื่อนไขของเขาประมาณนี้แหละ เอ บี ฟอร์ม เอ บี ที่เหลือก็ ก็ไม่อยากได้ครับสองตัวนี้ เดอะบอยเท่านั้น นะครับ มา จัดกัน Creative Playmaker โอ้ ขอดู เอ ไอ หน่อย Matching Run ครับเป็นนักเตะที่สามารถพาบอลทะลุทะลวงกองหลังคู่แข่งได้ดีครับ Long Ball Expert เป็นนักเตะที่จ่ายบอลในระยะไกลได้ดีครับแน่นอนอยู่แล้ว Elite Crosser เป็นนักเตะที่ cross บอลเร็วครับ Long Ranger เป็นนักเตะที่ยิงแถวสองได้ดีครับโอ้ยิงไกลได้ดีครับ แล้วร่างนี้มี skill พิเศษคือ super sub ครับเอาลงครึ่งหลังได้นะครับ super sub ทำงานโอเคไป เปิดได้สามครั้ง ตอนนี้ผมจะเปิดฟรีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีทองอยู่ ร้อย ร้อยทองเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคทุกคน ตอนนี้ผมเสกทองเข้าไปใน ไอ ดี แล้วตอนนี้ทองผมมีอยู่ หกร้อยทอง แต่เดี๋ยวก่อนขอไปเปิด ขอไปเปิดตำนานก่อนทุกคน มา ผมใช้เน็ตมือถือนะอาจจะช้าหน่อยครับ แพ็คทีมชาติก็ยังไม่ได้เปิด เวอร์ไวคลับครับ เป้าหมายคือ ฟันบัสเทน ไป มาโอ้ขาวจั๊วเรียบร้อยไปผ่าน ใครไม่รู้ โอเค เปิดเกลือทิ้งไปแล้วครับ ตอนนี้เราจะได้เดอร์บอยกันละ <laughs> ดอกแรกครับ มา เดอร์บอยจงมา มา เดอร์บอย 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 พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีก ชุบ โอ้โห เอ้ย เปิดฟรีครับ เป็นฟิก้า อันเตโอซิวา ตัวนี้เหมือนจะเป็นเป้าหมายของแมนยูนะทุกคน ไม่แน่ครับ อนาคต มา เดอะบอยครับ สามครั้ง แพ็คที่แล้วก็ไม่ได้ซาร่านะ แพ็คนี้ขอเถอะ สองตัวเนี้ย มา สองตัวเนี้ย ขอ เดอะบอย มา มาละ พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีก ฟุบ โอ้โห ลีกวัน โอ้ย อะไรครับเนี่ย เหลืออีกสองครั้ง โอ้โห ดู ดูมันให้ผม โอ้ย โอ้ย ทุกคนผมอยู่ริมถนนครับ ถ้า นั่งในรถริมถนน ถ้ามีเสียงอะไรเล็ดลอดออกไปก็ต้องขออภัยนะครับ มาครับ เดอะบอยจงมา เดอะบอยจงมา โอ้โห ดูมาให้ ตัวสุดท้ายว่ะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย มา เดอะบอย จงมา โอ้ มาแล้ว แบบนี้มา แบบนี้มาแน่ โอ้ เขียวๆแบบนี้มาแน่ ห้าดาว ฟุบ พรีเมียร์ลีก เรียบร้อย kevindebruyne เย็ด ไม่เอาแล้วมูเซล่า <laughs> เดอะบอยครับ ยืนหนึ่งเลยครับ โอ้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณ ขอบคุณ เฮ้ย โอ้โห จบครับ จบ โอ้ย สวยๆจ้า สวยๆจ้า เป้าหมายอันดับหนึ่งครับ มาแล้ว ขอขิงหน่อย ขอขิงหน่อย <laughs> ใครเปิดไม่ได้ครับ ใครเปิดไม่ได้ <laughs> โอ้ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม มือทอง มือทอง <laughs> วู้ มีซูดเหรอ อ่า ยังไงดี ยังไงดีทุกคน จริงๆก็ไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากได้นะวินิซิอุส เรามีกองหน้าอยู่แล้วไง ผมเก็บทองไว้เปิดตำนานแล้วกันครับ วินิซิอุสไม่อยากได้อะ แต่ได้ได้ข่าวว่าคมนะ ได้ข่าวว่าคม ไม่เอาดีกว่า มีบัปเป้ก็มี บัปเป้เขียวก็มีแล้วอ่ะวินิซิอุส ไม่ใช้อ่ะ ไม่ได้อยากได้แรชฟอร์ดก็มี โอเค แค่นี้แหละทุกคน เป้าหมายของเรา โอ้ย ประสบความสำเร็จแล้วแพ็คนี้ ไม่ต้องอะไรแล้ว อ๋อเรียบร้อยครับเรียบร้อยทุกคนยืนหนึ่งครับ kevindebruyne มาลงทีม ลงทีมเลยจ้า ลงทีมเลยจ้า เอาไงดีโมเซล่าก็มีแล้วเนาะ โอ้ เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีร้อยหนึ่งจ้าวู้ โอเคทุกคน ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปขอให้ทุกคนเปิดได้ ตัวที่ต้องการนะครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย